ศึกกอล์ฟสตรี ฮอนด้า LPGA Thailand 2021 พร้อมดวลวงสวิง 6-9 พฤษภาคมนี้ ในรูปแบบสนามปิด ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 50 ล้านบาท ณ สยามคันทรีคลับพัทยาโอคอส จังหวัดชลบุรี บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับ IMG แจ้งจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์กอล์ฟสตรีระดับโลก Honda LPGA Thailand 2021 นำทัพโปรกอล์ฟสาวชั้นแนวหน้า ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกว่า 70 คน เพื่อมาร่วมประชันวงสวิงชิงเงินรางวัลรวม 50 ล้านบาท และลุ้นรางวัลพิเศษ รถยนต์ Honda Accord Hybrid รุ่น Hybrid Tech มูลค่า 1,799,000 บาท กับการทำ Hole in One หลุมที่ 16 ณ สยามคันทรีคลับพัทยาโอคอส จังหวัดชลบุรี โดยจัดการแข่งขันในวันที่ 6-9 พฤษภาคม 2564 และเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ทุกฝ่าย การแข่งขันในปีนี้จึงกำหนดจัดในรูปแบบสนามปิด เพื่อลดการติดต่อสัมผัสระหว่างบุคคล ภายใต้ข้อกำหนด และการกำกับดูแลของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบค กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และการกีฬาแห่งประเทศไทย โดยมีการถ่ายทอดสดตลอดการแข่งขันไปยังกว่า 100 ประเทศทั่วโลก แฟนกอล์ฟที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และติดตามข่าวสารของการแข่งขันรายการ Honda LPGA Thailand 2021 ได้ที่ www.hondalpgathailand.com และที่ Facebook Fanpage LPGA Thailand
เดี๋ยวมาที่รายการนี้กันบ้าง Honda LPGA Thailand แพตตี้เองมีโอกาสที่จะแข่งรายการนี้ฐานะนักกอล์ฟสมัครเล่นมารู้สึกจะ2ครั้งแล้วใช่ไหมครับก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะสองครั้งค่ะ
ได้อะไรมาบ้างจากฐานะที่เล่นมาแล้ว2ครั้งในฐานะสมัครเล่น
ต้องพูดเลยว่าหนูต้องย้อนกลับไปขอบคุณประสบการณ์ตรงนั้น แล้วก็ขอบคุณ Honda นะคะที่ให้โอกาสให้หนูได้เข้าไปเล่นตั้งแต่ตอนเป็น amateur ตั้งแต่ตอนนั้นรู้สึกจะ14-15 ก็ถือว่าเด็กมากนะคะที่ได้เล่น ประสบการณ์ตรงนั้นทำให้หนูแบบได้ตี4วันจบเนี่ยได้ เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วหนูคิดว่าแบบทุกครั้งที่หนูไป LPGA เนี่ยมันก็จะได้เรียนรู้มากขึ้นในตั้งแต่การเป็น amateur แล้วคือ turn pro เข้ามาเนี่ยจาก amateur อะคือมันเป็นแบบ หน้ามือหลังมืออะค่ะพี่เจมันแบบมันไม่เหมือนกันเลยอะได้ประสบการณ์ตรงนั้นมาทำให้หนูแบบเรียนรู้ว่าโปรเขาซ้อมกันยังไง LPGA เขาใช้ชีวิตกันยังไง
โอเคก็คือฟังดูแล้วเหมือนประสบการณ์ที่ได้สัมผัสตอนที่เป็นแอมแล้วแข่ง Honda LPGA ได้ช่วยเราในฐานะนักกอล์ฟอาชีพปัจจุบันด้วย
แน่นอนค่ะ
ให้กำลังใจคนเหล่านั้นแล้วก็เชิญชวนแฟนๆมาติดตามชมการถ่ายทอดสดในปีนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็ขอให้ กำลังใจนะคะน้องๆทุกคนที่กำลังเล่นกอล์ฟก็ถ้าเกิดว่าเชื่อมั่นในความฝันตัวเองเนี่ย ก็คิดว่า จะมีแรงผลักดันแล้วก็เดินตามความฝันตัวเองแล้วก็ไปถึงจุดที่ตัวเองอยากไปแน่นอน แล้วก็ขอให้แฟนๆทุกคนติดตามชม พวกเรานะคะ โปรไทยแล้วก็โปรทุกคนเลยที่แข่งก็ทุกคน อยากไปแล้วก็อยากเจอแฟนๆกัน ขอให้ทุกคนติดตามทางทีวีแทนละกัน แล้วก็พอทุกอย่างค่อยๆคลายๆลงก็กลับมาเจอกันใหม่นะคะ
ดีใจไหมที่ได้เป็น1ใน9คนรับเชิญมาร่วมแข่งขันรายการนี้
โหดีใจมากค่ะแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากก็ต้องขอขอบคุณทาง Honda แล้วก็สปอนเซอร์ทุกรายนะคะ ที่พิจารณาให้จีนเป็นส่วนหนึ่งของ Honda อีกครั้งในฐานะโปรนะคะ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ในปีนี้พี่เข้าใจว่า Tee Time ยังไม่ได้ออกว่า pairing ใครออกกับใครบ้างแต่ถ้าเกิดว่าน้องพราวจัด pairing เองได้ สำหรับคนที่ได้มาแข่งในปีนี้อยากออกกับมีนักกอล์ฟในดวงใจไหมที่อยากออกด้วย
มีค่ะ มีสองท่านค่ะ คนแรกเป็นโปรเมเอรียานักกอล์ฟชาวไทยนะคะ และอีกคนหนึ่งเป็นลิลลี่มูนี่เหอค่ะ
น้องจีนเองล่ะคะของจีนเองถึงแม้ว่าจะสัมผัสกับนักกีฬาระดับโลกนี้มาบ้างแล้วมีก๊วนในดวงใจไหมถ้าให้จัด pairing เองได้ว่าอีก2คนจะเป็นใครอยากออกกับใครเอ่ย
ยากอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆก็น่าจะชื่นชมนักกอล์ฟหลายๆคนดวงใจเหมือนกัน แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นพี่เมย์ค่ะ เพราะว่า เจอกันบ่อยก็จริง แต่เราไม่เคยออกรอบด้วยกันเลย
จริงป่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าจีนออกแข่งหรือแบบออกรอบกับพี่โมบ่อยแล้วค่ะใน LPGA และอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นลีเดียโคค่ะ แต่จริงๆจีนเคยออกกับลีเดียโคแล้วปีล่าสุดที่จีนได้ลงแข่ง19อะค่ะ จริงว่าเขานิสัยดีแล้ว friendly มากค่ะจริงก็เลยแบบอยากออกด้วยออกแล้วได้แบบเหมือนได้พลังแบบ positive กลับมาตลอด
บรรยากาศของการแข่งขันซึ่ง จะไม่มีคนดูเลยน้องจีนสัมผัสบรรยากาศการแข่งขันของ Honda LPGA เต็มรูปแบบซึ่งมีคนดูเต็มไปหมดแล้วตอนนั้นที่เคย XM เข้าไปปีนี้จะ
ค่ะ
แตกต่างจากเดิม มีอะไรพูดคุยให้กำลังใจคนดูนิดนึงเพราะว่าเขาก็คงอยากไปดูใกล้ๆริมขอบสนามเหมือนกันนะแต่ว่าต้องดูถ่ายทอดสดมีอะไรพูดกับแฟนๆนิดนึงครับ
ค่ะก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ Honda LPGA มันเหมือนแบบเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดของสตรีในไทย แล้วก็คือมันไม่เคยเล่นแบบไม่มีคนดูมาก่อน และจริงๆต้องบอกว่า Honda เป็นแมตช์เดียวที่แมตช์แรกที่ทำให้จินรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มีคนหรือมีแฟนๆที่ติดตามนักกอล์ฟเยอะมากขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สำหรับปีนี้นะคะ ก็เสียดายที่ไม่ได้มีคนดูเข้ามา แต่ว่าก็อยากให้แฟนทุกคนนะคะ ติดตามพวกเราผ่านช่องทางไลฟ์หรือถ่ายทอดสดได้นะคะ แล้วก็อยากฝากว่าให้รักษาสุขภาพกันนะคะ Stay safe แล้วก็ วันใดวันหนึ่งที่สถานการณ์มันดีขึ้นหรือปีต่อๆไปดีขึ้นก็อยากให้กลับมากันเหมือนเดิมนะคะ